ควบคุมการผลิตโดยนันนันนะคะแม่ครัวแห่งโคกหนองนาอีลาขายอีลาจะขายตัวละสิบนะ <laughs> หยอกหยอกนะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวผู้ไทยวันนี้อีลาอยู่โคกหนองนานะคะ กับคุณนันนันเนาะ
ค่ะ
ต่อยอดจากคลิปที่แล้วที่เราไปหาจิโป้มหรือจิล้อนะคะ
แม่น
มานี่วันนี้ซิมาเอ็ดกินนันนันเซตอย่างคะวันนี้เมนู
คั่วจิหล่อไว้ป่น
ครัวแล้วเราจะเอาไปป่น
เราได้น้อยเราได้น้อยเราก็เลยสิตำป่นเอาเนาะ
สรุปว่าให้ไปเก็บมาเดี๋ยวก่อนนะอีลาได้สาวโตอยู่ได้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะเอามาคั่วคั่วแล้วเราจะเอาไปตำก็คือเป็นแบบตำจิโป้มหรือว่าป่นจิโป้มนั่นเองนะคะเดี๋ยวทาเบิ่งว่าเอ็ดนะเลย
ป่นป่นจิโป่มแซ่บเด้อ เราเติม เราใส่น้ำจักหน่อย ต้มมันสุกไปเลยแล้วเราก็รอให้มันแห้งจักหน่อย
อืม
เราจั่งใส่
ได้ใส่เครื่องปรุงอย่างวันนั้นผงนัวผงปรุงรสใส่ไหมคะ
ใส่ ใส่ชูรส ใส่เกลือน้ำปลาไปแล้วกะ กะพอดี
อืม
เพราะว่าเราจะได้ไปตำแล้วก็เราจั่งเติมอีกเทื่อหนึ่ง
ก็จะประมาณนี้เนาะวิธีเห็ดนะคะ ก็คืออันนี้ตกตัวละสองบาทเศร้าตัวนี้กะสี่สิบบาทละนะคะ
สี่สิบ
ต้นทุนแต่เข้าไปขายนี่แพงนะนี่ ตามมานี้นะทงนึงนะเนาะนั่นเนาะก็เริ่มสี่สิบละเพราะมันก็หายากค่ะทุกมือนี่ค่อนข้างหายากแหละ
แม่นแม่น หายาก เริ่มจะอึดแล้ว
แบบธรรมศาสตร์สุดๆอ่ะเนาะถึงจะไปอยู่ภาษาบอกไปอยู่แล้วมันก็เบื่อตายเนาะนะเนาะมันก็
แม่น เบื่อแล้วเนาะ
เป็นยาฆ่ายายาฆ่าอย่างนะคะ ทุกคน นี่เขาจะคั่วจนก็จะแห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมา
เริ่มละเริ่มเริ่มเริ่มจะแห้งละ
แล้วเขาก็จะเอาไปตำนั่นเองนี่ตอนขั้นตอนนี้นี้เราจะมาปรุงรสก่อนนะคะ
เราใส่
ทุกคนใส่น้ำปลาไปแล้วเมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็จะใส่ซุ่มผงนัวผงอย่างนะคะนี่กลิ่นหอมมันได้ตอนนี้นะแบบหอมแห้งนะคะ นี่เอ้ยผู้ใดมากินเนาะของโปรดภายหลายคนเลยหนึ่งนั้นก็คืออีลานะคะที่จริงมากินแบบเมือนเหือเลยเนาะนั่นเนาะ
แม่น
ไปหาเธอหนึ่งนี่โอ้ยนั่นแหละผงนัวใส่เข้าไป แห้งไวมากจะคั่วจนแห้งจนได้กลิ่นหอมเราจะคั่วไปจนกว่าแบบเริ่มหอมเริ่มอย่างแหละคิดแล้วบอกนี่เรียบร้อยละวันนี้จะพักไว้จักหน่อยถ้าจะเอาไปตำ
อืม เห็นแล้ว
ถ้าผู้ใดมากินแบบเป็นคั่วก็คือจะกินเลยตั้งแต่ตอนนี้เนาะนั่นเนาะแต่ว่าเขาจะไปตำก็จะได้ละ
แม่น
ไปขุดมาปีหน้าเดี๋ยวอีลาถ้าหาหลายกว่านี้นะคะ ปีนี้เดี๋ยวขอไปซาวโตก่อนนะนั่นเนาะอันนี้เขาจะโคคือให้แบบว่าหอมแล้วก็มักเผ็ดเนาะนั่นเนาะ
แม่น
ที่เขาจะตำนะคะทุกคน สูตรนี้สูตรหนึ่งได้บางคนก็อาจจะตำเลยแต่ที่ว่าต้องคั่วก็ได้เนาะมันหลายสูตร
แต่แบบมันสิแซ่บกว่านะ สิหอม
แบบนี้จะหอมนี่จะเป็นแบบที่ใส่ในป่นเนาะในอย่างในน้ำยำในอย่างนี่ที่เราเทลงเมื่อกี้นี้เขาจะตำเลยนะคะทุกคน คือบอกคืออะไรนะตำเป็นยู่นะคะ เป็นแบบผู้ซอยนั่นมาตั้งแต่เล็กน้อยแล้วล่ะนะคะก็ไม่ค่อยได้ตำเพราะว่านั่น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 ตำเองดีกว่าก็เลยใจอีลาก็รับสมัครคนมาตำซอยอีเดอร์นะคะ ผู้ใดเพื่อมากินป่นน้ำกันเนาะ เพราะมันจะมีหลายป่นแห้งนะคะป่นกบป่นเขียดป่นนั่นป่นนี้มื้อนี้เขากินป่นจีรอหรือว่าตำจีรอนะคะฟงใส่บ่ล่ะ อ่ะห้าตัวเป๊ะนะคะ อันนี้คือของคุณยาย คุณยายจองไว้ เดี๋ยวมากินมื้อแลง นี่ อันนี้คือสิบห้าตัวเขาสิตำอืม นั่น
หอมเลยตำเข้าไป
อ๋อ ใส่หอมเลย นี่ ควบคุมการผลิตโดย นันๆนะคะ แม่ครัวแห่งโคกหนองนา
ให้ถือเจ้าของนะ อ๋อนี่เป็นโจะโจะ ป่นเอาจะออกน้ำเนาะ อันนี้ เออนั่นน่ะมนมนมนมัน นี่เธอซูมเข้าไปสิ ซูมเข้าไปเลยทีนี้
โอเคชิมดูดิ
เรียบร้อยค่ะ นี่ละจะมีเราวิธีการเอ็ดอันตำจิรอหรือว่าป่น เออได้หลายแนวป่นตำได้หมดนะคะ อืม อันนี้ตำแบบบ่ได้แหลกอย่างมากแค่พอเห็นโตน้องอยู่เนาะ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปซิมกันเดี๋ยวเราจำซิมปั่นเบิงเลยนะคนไปไปกินกันค่ะ ทุกคนนี่มานะคะ มาซิมน้ำสาวผู้ไทยนะคะ วันนี้อีลาขอสายเดียวเลย <laughs> แต่แซ่บแห้งนะคะ มาด้วยมาซิมน้ำกัน แต่อีลาเนี่ยไม่ได้แบบกินปั้นใหญ่นะคะนี่ปั้นซ้ำนี้ เราจะคุยเลย ทุกคนเบิง อืม อืม อืมแซ่บขนาดทุกคนอืม กินข้าวก็พัก อืมอีกจะคำ อืม รสชาตินี่มันจะหอม คือเราเราคั่วพริกกับคั่วหอมเนาะบัดนี้พอตำใส่กันกินเข้าไปก็ได้กลิ่นหอมของที่เราคั่ว แล้วรสชาติจิโป่มอ่ะก็คือเป็นรสชาติแบบเฉพาะตัวเลย กินเข้าไปก็รู้เลยว่า นี่คือจิโป่ม <laughs> ทุกคนหรือว่าจิล้อผู้ใดเอิญจิโป่มหรือผู้ใดเอิญจิล้อก็คอมเมนต์บอกอีไลน์เลยมาคุยหาตัวมันก็น่านะคะ พี เอฟ ซี เบิ่ง อืม นี่ค่ะเนาะอืม
มันช้า
มานะคะมากินน้ำกันเด้อ อืม น้ำขามันแซ่บ อืม ลองคุยกินกับผักก่อนนี่เห็นหลายคนกิน อืม สุดยอดเข้ากันขนาดค่ะทุกคน อืม มันๆเลยแบบมันๆแล้วก็ รสชาติจิโป่มโดยแท้ อีลายังแนะนำให้ทุกคนนะได้ซิมโดยจิโป่มนะคือ สุดยอดเลย ไม่ได้หากินง่ายๆพร้อมนะคะ บอกเลยว่าหากินยากแห้งแล้วนับมื้อนี่ตัวแพงๆขึ้นปีแค่ต้องตัวละบาทอยู่ ปีนี้สองบาทละ ปีหน้าน่าจะ อีลาขายอีลาจะขายตัวละสิบนะ <laughs> หยอกหยอกนะคะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากกินเนาะกะมาหาอีลามาหาอีลาใดนะคะอยู่หงหลอกหน้า แต่ว่าหมายถึงยามได้มาบ่ถึงยามก็บ่ได้กินเด้อนะคะ <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้เลยอีลาขอตัวก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เมนูหน้าคลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีเด้อบ๊ายบาย อืม